สสภูมิใจไทยถือหุ้นไอทีวีอยากรู้จริงๆว่ากระบวนการของกกต.และศาลรัฐธรรมนูญจะว่องไวเหมือนอย่างกรณีของพิธาหรือเปล่า เพราะล่าสุดสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยหลานรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยถือหุ้นไอทีวีกว่า 40,000 หุ้นจากกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีการเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของสสกรณีพ้นจากตำแหน่งโดยได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของนายจักรกฤษทองศรีสสเขต 7 บุรีรัมย์ที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2566 โดยนายจักรกฤษแจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งหมดกว่า 80 ล้านบาทและยังมีเงินลงทุนในหุ้น ITV จำนวน 40,000 หุ้นซึ่งมีรายงานว่าหลังการเลือกตั้งปี 2566 ที่ผ่านมานายจักรกฤษได้ชนะเลือกตั้งมีคะแนนนำสสจากพรรคก้าวไกลแต่อย่างไรก็ตามปปช.ยังไม่เปิดให้ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินในโอกาสเข้ารับตำแหน่งสสค่ะขณะเดียวกันสสชฎาไทยเศรษฐ์จากพรรคภูมิใจไทยก็เคยถือหุ้นสื่อในฐานะผู้จัดการมรดกในแบบเดียวกับพิธาโดยข้อมูลรายงานว่าสสชฎามีทรัพย์สินทั้งสิ้นกว่า 200 ล้านบาทและที่ต้องไฮไลท์ไว้เลยก็คือหุ้นไทยฟู้ดเน็ตเวิร์กทีวีจำนวน 20,000 หุ้นได้มาเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2554 ระบุว่าเป็นของนายฟารุตไทยเศรษฐ์บุตรชายที่ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วถือครองในฐานะผู้จัดการมรดกฟังดูแล้วก็บอกได้เลยว่าลักษณะละม้ายคล้ายกับของพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่กำลังถูกยื่นเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในขณะนี้ว่าขัดต่อคุณสมบัติสสหรือไม่ถ้ากรณีของพิธาถูกตัดสินว่าขัดจริงกรณีของสสจากภูมิใจไทยท่านอื่นๆจะออกมาเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะซึ่งคุณชาดาก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วว่าเป็นเรื่องคนละประเทศไม่ใช่เรื่องในประเทศไทยเป็นเรื่องในประเทศสหรัฐอเมริกาขออย่านำมาผูกกันค่ะ
มันคนละประเทศนะครับไม่ใช่ประเทศไทยนะประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผมเรายื่นโอกาสให้แล้วนะครับวันนั้นเราบอกทางพรรคเองเป็นจุดยืนของพรรคว่าถ้าพรรคก้าวไกลไม่ยุ่งกับ112พรรคภูมิใจไทยจะลงคะแนนให้ นะครับแล้วไม่ร่วมรัฐบาลชัดเจนเลยครับผมที่ผมเสนอนั้นพรรคให้เสนอนะครับไม่ใช่ผมเสนอ
ด้านสสก้าวไกลเองก็ถือหุ้นกันแทบทุกคนเลยนะคะจะเป็นหุ้นอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
โหเป็นหุ้นอะไรครับ
จะมีกันคนละหุ้นนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นหุ่นยนต์
นี่ก็จะมีเป็นสีชมพูกับสีแดง
อันนี้ก็หุ่นยนต์เหมือนกัน
หุ่นยนต์
โอ้ของคุณลมก็มีหุ่นยนต์
อันนี้ก็หุ่นยนต์
โอ้โห
หุ้นล่วง
ช้อนไม่ทัน
แต่มันก็มีอีกหลายหุ้นเนาะที่เราก็บริหารจัดการกันอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
อย่างผมเองเนี่ยก็ยอมรับว่าหนักใจช่วงหลังๆเนี่ยหุ้นไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายก็ต้องพยายามออกกำลังกาย
ก็คือหุ้นเราเนี่ยแหละ
ให้มันสม่ำเสมอขึ้นใช่